สวัสดีครับวันนี้พบกับ Eco Car อีกตัวหนึ่งครับที่เป็นยอดนิยมเลยสำหรับ ฮอนด้า City 1.0 Hatchback นะครับ ตัวนี้กลับมาชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันเลยนะครับวันนี้เราจะมาดูตัวภายนอกแล้วก็ภายในแล้วก็ตัวเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นในส่วนของ City 1.0 Hatchback นะครับกับเครื่องยนต์ 1.2 ลิตรนะครับ Turbo VTEC 3 สูบนะครับกับกระแรงม้าเยอะเลย 122 นะครับตัวนี้ค่อนข้างสวยเลยกับชุดแต่งด้วยนะครับผมไปดูกันรอบคันให้ชัดๆก่อนนะครับว่าสีขาวเดิมๆจากโรงงานเลยครับตัวนี้ 5 ประตูนะครับ Hatchback ยอดนิยมเลยที่สำคัญตัวนี้ได้ชุดแต่งมาแล้ว สวยงามครับ นี่พร้อมเต็มคันแล้วนะครับผม เน้นย้ำอีกทีนะครับใครสนใจนะครับติดต่อได้ 0958873321 นะครับตัวนี้เป็นปี 2022 นะครับเลขไมล์อยู่ที่แสนกว่านะครับตัวนี้ มีความโดดเด่นคือเป็นตัวเทอร์โบนะครับตอบสนองไวเร่งเร็วนะครับแล้วก็พื้นที่ภายในกว้างขวางนะครับเป็นเบาะหนังสบาย 5 ประตูนะครับผมให้ความอเนกประสงค์ในการใช้งานนะครับประหยัดน้ำมันแบบอีโคแต่แรงครับตัวนี้ ครับผมเดี๋ยวขออนุญาต รถเสร็จปั๊บเดี๋ยวดูอุปกรณ์ส่วนควบต่างๆภายในรถนะครับอย่างที่ผมบอกเลย ไฟตัวนี้นะครับ เป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยตัวนี้มีชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันเลยนะ สวยๆนะครับแรงๆเลยตัวนี้ ไฟไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับตัวนี้ดูชุดแต่งครับ สวยมากขอบอะไร16นะครับตัวนี้ไปใช้งานได้ อยู่นะครับตัวสเกิร์ต สวยเลยครับตัวนี้ นะ ตัวนี้กระจกปรับข้างพับได้เป็นแบบไฟฟ้าอยู่นะครับที่สำคัญในส่วนของ กระจกนะครับเป็นตัวของ Honda นะครับไม่มีการเปลี่ยนนะที่อย่างบอกกับที่ยนต์นะมีการรับการในส่วนของโครงสร้างแน่นอนครับไม่มีการชนหนักไม่มีการจมน้ำไม่มีการก่อไม้แน่นอนครับ ดูนะครับเป็นตัวของ Honda นะครับชัดเจนนะครับ ตัวฝาจับเป็นเครื่องคอมเมียนเรียบร้อยแล้วตรงช่วงตัวนี้ นะครับ มาดูกันกระจกท้ายตัวของ Honda เลย และประตูหลัง ยังเป็นของ Honda อยู่นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างสวยครับเพราะว่าจะ แต่งชุด สเกิร์ตให้รอบคันมาเลย สวยมากพร้อมกับกล้องมองหลังนะเซ็นเซอร์หลังนะครับ มาให้2จุดเลย ชัดเจนนะครับ แรงอยู่แล้วครับตัวนี้เทอร์โบ ค่อนข้างสวยนะครับแม็ก เดิมๆจากโรงงานเลย นะครับ เรามาดูอุปกรณ์ ภายในนะครับชาติต่างๆ เข้ามาก็เจอเลยครับ เบาะคู่หน้านะครับเป็นแบบเบาะหนังสีดำเข้มๆเลยเดินด้ายสีขาวนะครับสวยๆเลยตรงนี้ นะครับพวงมาลัยก็หุ้มหนังเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ ไฮราดนะครับ จุดสตาร์ทนะครับ ตัวนี้นะครับ จอเครื่องเสียงเนี่ยครับรองรับในส่วนของ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto อยู่แล้วนะครับเกียร์ไม่ใช่ครับแอร์เป็นออโต้อยู่แล้วนะครับในส่วนของเกียร์เป็นออโต้ นะครับ แล้วก็ ชุดข้างหน้าคอนโซลหน้า ไม่มีรอยร่องไม่มีรอยกันเปื้อนนะครับแต่งตัดหมดด้วยส่วนชุดหนังเดินเส้นด้ายสีขาวนะครับตัวนี้ เบาะใหม่ๆกิฟเลยครับตัวนี้ ที่วาง พัก ศอกตัวนี้ก็เป็นชุดหนังนะครับ อุปกรณ์ ใช้อุปกรณ์ได้ตัวนี้นะครับ ประตูฝั่งข้างนะครับ ตัวนี้ ที่วางศอก แต่งชุดหนังนะครับ สีดำเดินค่ายสีขาวเหมือนกันตัว ควบคุมกระจกด้านคนขับนะครับ ฝั่งกระจกคนขับเป็นออโต้เนาะ ครับตัวนี้ เรามาดูในส่วนของ เบรกคันเร่งนะครับไม่มีการปรับเปลี่ยนนะไม่มีการขึ้นสนิมนะครับแสดงว่ารถคันนี้ไม่มีการกรองน้ำแน่นอนแล้วเรามาดูส่วนอุปกรณ์รถที่ดู รอบข้างที่มีการว่ารับประกันการโครงสร้างนะครับเรามาดูรอยน็อต ข้างประตูนะครับเราจะดูว่ามีการชนหนักในส่วนของข้างประตูไหม น็อตไม่มีการขับเยื่อนะครับพี่ ตัวนี้ก็เหมือนกัน เทสเซปมีอยู่นะครับมก มีอยู่ และขอบด้านล่างคมๆชัดๆเลยครับ ที่ดู ไม่มีการชนหนักแน่นอนสำหรับตัวนี้ นะครับ อุปกรณ์ควบก็คือที่วางแก้วก็ลึกประมาณฝ่ามือนะครับ น่าใช้ครับตัวนี้และที่สำคัญเลยที่บอกว่าตัวนี้เป็นอเนกประสงค์นะ นั่งสบาย ตัวนี้เขาพับมาให้แล้วนะครับสามารถพับได้ นะข้างหลังนะครับเบาะหลังๆใหม่ๆเลย สีดำนะครับเดินด้ายด้วยสีขาว สวยมากครับ มีช่องวางอเนกประสงค์ นะครับเบาะใหม่ๆเลยแล้วก็ส่วนสูงระดับเหนือศีรษะไปนี่พื้นที่ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็นั่งสบายนะพี่ อ่ะผมปรับให้ พี่ดู ผมลองนั่งให้ นี่ ด้านหลังนั่งสบายทั้งสองด้านนะครับมีระยะห่างจากเบาะคนขับนี่ค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวขอบข้างประตู ถึงเป็นพลาสติก แต่ ตัว ที่พักมือที่พักศอกนี่จะเป็นชุดแต่งหนัง ตัวนี้นะครับ มีที่รองในส่วนของ เก็บอุปกรณ์ ขวดน้ำแก้วน้ำไว้ทานครับ ดูขอบหลังประตูสวยๆเลย รอยน็อตนะครับ ไม่มีเจ็ดมาดูขอบครับ เป็นสันคมกริบเห็นชัดเจนครับ รับประกันแน่นอนไม่มี การชนหนักแน่นอนนะครับประกันโครงสร้างนะครับ นี้เสร็จปั๊บเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของห้องเครื่องในส่วนของตัวเทอร์โบกันนี้อีกทีนะครับ ก่อนไปที่ห้องเครื่องนะครับเรามาดูส่วนหลังที่ไว้ของอเนกประสงค์นะครับ ตัวนี้ มีไฟส่องสว่างนะครับพื้นที่ค่อนข้างกว้างนะครับใส่ของใส่อะไรสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วมาดูในส่วนของประกันโครงสร้างนะครับว่ามีการชนหลักแน่นอนตัวนี้รอยน็อตนะครับเดิมๆไม่มีการเปลี่ยนนะครับพี่ เดี๋ยวไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับ ตัวต่างๆของ ตัวของ City คันนี้ค่อนข้างสวยนะครับช่องต่างๆประกันโครงสร้างนะครับตัวนี้ ครับมาดูต่อในสองสภาพภายในเครื่องนะครับตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ 1.0 นะครับเทอร์โบ VTEC 3 สูบเลยแรงม้า 122 แรงม้านะครับ ตอบสนองไวแรงขึ้นนะครับตัวนี้แรงเรามาดูสภาพนะครับที่ว่ารับการชนหนักนะครับที่ดูรอน็อตนะไม่มีการขับเยื่อนนะครับ ทั้งด้านใน นะครับด้านนอกนะครับตัวโครงสร้างสีพื้นเดิมๆเลย ตัวในส่วนของชั้นในส่วนของโช้คก็เดิมๆนะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะดูก็ซีนะครับไม่มีรอยตัดรอยต่อนะพี่นะ ส่วนหน้าเครื่องสวยๆเลยกิ๊บๆเลยครับ รอยน็อตนะครับไม่มีนะครับดูฝาโปร่งนะครับ ไม่มีการขยับเยื่อนนะครับน็อตรูต่างๆไม่มีรอยเบี้ยวระบุนะครับตัวนี้ สภาพเดิมๆเลย ครับ 1.0 ลิตรเทอร์โบนะครับ VTEC 3 สูบนะครับตัวนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับCity 1.0 SV Hatchback ตัวนี้นะครับรถปีนี้เป็นปี 2022 นะครับไมล์ประมาณ 160,000 กว่าเครื่องยนต์ 1.0 ลิตรเทอร์โบ VTEC 3 สูบ 122 แรงม้าเลยใครสนใจนะครับติดต่อได้ 0958873321 นะครับผมสวัสดีครับ